สวัสดีครับคุยกันหลังเกมนะครับฟุตบอล ช้อปปี้คัพ บี จี วันนี้เปิดบ้านเสมอบุรีรัมย์ไปแบบสุดมันเลย สองสอง นะครับยิงกันทั้งหมดครึ่งแรกครึ่งหลังไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับรายละเอียดวันนี้มีอะไรก็มาเริ่มที่สิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนนะครับฝั่ง บี จี มา สี่สามสาม นะครับประตูบ็อกนาโนวิชหลังสี่คนดรินซิชคู่โอเซแบ็กซ้ายสัญชัยขวาวาลิสกลางสามคนมีฉัตรมงคลกฤษดาแล้วก็นอสซึดะ ส่วนสามตัวลุกมีชนาทิพย์สุรชาติแล้วก็โดอิก ส่วนบุรีรัมย์มา สามสี่สองหนึ่ง ประตูฉัตรชัยของหลังสามคนเอบิซ่ายืนตรงกลางขนาบข้างด้วยกู๊ดและโคมยองซอกวิงซ้ายศาสลักขวาสตอยโควิดกลางพิธิวัฒน์คู่เคาสิทธิ์ส่วนสามตัวลุกมีสุภชัยสุพนัทและเกียเม่พิโซลี่นะครับทั้งสองทีมก็ถือว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างใหญ่ทั้งคู่นะครับแม้ว่าโปรแกรมช่วงนี้จะค่อนข้างชุกก็ตามนะครับแต่ด้วยความเป็น ช้อปปี้คัพเนี่ยก็ต้องบอกว่าศึกอาเซียนแล้วก็ประเทศเดียวกันเจอกันในแบบนี้เนี่ยก็ต้องใส่เต็มกันนะครับเป็นเรื่องธรรมดา ก็ภาพรวมประมาณนี้สิบเอ็ดตัวนะครับทีนี้ก็มาลงรายละเอียดในรูปเกมกันเลยดีกว่านะครับเอาเป็นภาพรวมเก้าสิบนาทีก่อนเลยผมมองว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างคุณภาพเกมหนึ่งเลยนะครับในฟุตบอลไทยปีนี้ นะครับคือเอาจากมองก่อนเกมเข้ามาเนี่ยคือ คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่มันในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างบุรีรัมย์เนี่ยก็เล่นค่อนข้างเข้มข้นอย่างที่เรารู้กันนะครับส่วนทางฝั่ง บี จี เนี่ยก็ต้องบอกว่าในเมื่อวันไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเองก็เพิ่งมีข่าวที่ต้องบอกว่าช็อกวงการก็คือการเปลี่ยนประธานสโมสรนะครับที่คุณประวินลาออกไปนะครับเลยทำให้วันนี้ก็เป็นเกมแรกที่หลังจากการประกาศลาออกไปเนี่ยก็ไม่แปลกที่ภาษากายนะเกมมันจะต้องมีการ แบบ เน้นกันมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะรักษาภาพของสโมสรแล้วก็เล่นเพื่อตัวเองในอนาคตต่อไปด้วยนะครับทำให้เกมเนี่ยมันก็เข้มข้นกันแบบที่ออกที่คาดกันมาเลยนะครับแต่ก็ถือว่าสนุกเกินคาดเหมือนกันกับที่ออกมาในวันนี้นะครับอย่างครึ่งแรกเนี่ยก็รัวกันมันสี่ลูกเลยนะครับ ถ้าพูดถึงรูปเกมเนี่ยผมมองว่าสู้กันได้ค่อนข้างสนุกนะครับโดยพื้นที่ตรงกลางเนี่ยวันนี้ทาง บี จี เนี่ยผมมองว่าการกลับมาใช้ฉัตรมงคลทองทองคีรีนะครับที่ปกติในลีกเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่นักนะครับจะเป็นคนจองสัมปทานเนี่ยสารัชอยู่เย็นนะครับแต่วันนี้พอเจ้าตัวเนี่ย ได้รับโอกาสลงสนามมาคู่กฤษดาแล้วก็นอสซึดะในวันนี้กลายเป็นว่าเป็นตัวพึ่งงานที่ดีนะครับทำให้สู้กลางบุรีรัมย์ที่เป็นพิธิวัฒน์กับคาวสิทธิ์ได้ค่อนข้างสนุกเลยนะครับ ส่วนเกมในแนวรุกเนี่ยผมมองว่าทางบุรีรัมย์อาจจะมีความขี่กว่านิดๆนะครับแต่วันนี้ด้วยความมีใจสู้ของ บี จี ที่มันมากกว่าปกติมาเกี่ยวข้องเนี่ยทำให้ ก็แม้ว่าเกมรับอาจจะยังไม่ได้แบบยกระดับมาจาก วันเก่าๆสักเท่าไหร่นักในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมานะครับที่ไม่ว่าจะเป็นรินซิชโอเซนิคาทัสเซ่อะไรเนี่ยมายืนเนี่ยคือจะไม่ได้มีความแน่นขนาดนั้นนะครับวันนี้ผมว่าก็ยังไม่ได้รู้สึกยกระดับมาหวือหวาไว้ใจได้ขนาดนั้นนะครับคืออย่างในครึ่งแรกเนี่ย ทางฝั่งแบ็กซ้ายสัญชัยแล้วก็ดินสิทธิ์เนี่ยโดนเจาะเป็นว่าเล่นเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งก็เป็นที่มาของการเสียสองประตูของ บี จี ในวันนี้เลยนะครับอย่างลูกแรกในนาทียี่สิบเกิดจากจังหวะสตอยโควิดแทงมาทางคาวสิทธิ์นะครับทางขวาคาวสิทธิ์ cut back กลับมาแล้วก็ศาสลักษณ์ invert เข้ามาในจังหวะนี้นะครับอยู่ตรงกลางในกรอบเขตโทษเฉยเลยตรงนี้นะครับยิงเข้าไปก็เป็น หนึ่งศูนย์ ที่ทำให้บุรีรัมย์ออกนำไปก่อนนะครับความจริงในก่อนจังหวะนี้จะเกิดขึ้นเนี่ยก็เตือนมาประมาณ สองสาม ครั้งแล้วนะครับว่าเจาะตรงเนี้ย ว่าเป็นบาดแผลของทาง บี จี ในเกมนะครับก็มาโดนจังหวะนี้จนได้นะครับแต่เกมหลังนั้นไม่นานนะครับทาง บี จี เนี่ยก็ภาษากายดีนะครับการตอบสนองดีใช้เวลาสามนาทีเท่านั้นในการตีเสมอกลับมาจากจังหวะที่ชนาชิปนะครับมีจังหวะยิงในนาทียี่สิบสามนะครับบอลฉลับสัญชัยนิดๆนะครับแล้วเปลี่ยนทางทำให้ฉัตรชัยเนี่ยหลง ก็เลยกลับมาปัดบอล ไม่ดีนะครับเข้าประตูไปนะครับเลยเป็นลูกตีเสมอของ บี จี หนึ่งหนึ่ง นะครับเครดิตเนี่ยก็ให้เป็นชนาทิพย์นะครับที่ได้ประตูไปเพราะว่าจากวิถีบอลเนี่ยคนฉลับแล้วก็ปัดแรงต่างเนี่ยยังไงวิถีมันเข้ากรอบนะครับเลยเป็นเครดิตชนาทิพย์ไปในจังหวะนี้นะครับ ส่วนเกมหลังนั้นนะครับก็มันต่อเนื่องนะครับแล้วก็บุรีรัมย์มาแซงได้อีกครั้งนาทีสามสิบห้านะครับสตอยโควิด เปิดนะครับจากบอลด้านข้างแล้วชนาทิพย์เนี่ยลูกนี้ไปช่วยเกมรับแต่กลายเป็นว่าด้วยความแบบ reaction ของร่างกายนะครับที่ต้องสกัดบอลแต่กลายเป็นว่าเนี่ยมัน ไม่ดีเพราะว่าเป็นการเอาแขนขึ้นมาบังบอลแล้วก็เสียแฮนด์ไปในจังหวะนี้นะครับก็คือเป็นจังหวะ ซวยไปนะครับแต่แบบมันก็คือยังไงก็ต้องฟาวล์จังหวะนี้นะครับเพียงแต่ว่า มันเป็น reaction ของร่างกายเท่านั้นเองที่มันเอาแขนขึ้นมานะครับเลยซวยไปในจังหวะนี้ของเจนะครับหลังที่เพิ่งตีเสมอมานะครับก็เลยพลาดไปลูกนี้คนนี้จุดโทษบุรีรัมย์ก็แน่นอนนะครับบิโซลี่ยิงไม่พลาดทำให้นำเป็น สองหนึ่ง นะครับส่วนเกมหลังนั้นเนี่ยคือวันนี้อย่างที่บอกไปว่าใจมาของ บี จี นะครับภาษากายดีก็มาได้ประตู ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับถือว่าสำคัญเลยเป็น สองสอง จากเอบิซ่ากับสตอยโควิดนะครับแนวรับของบุรีรัมย์เนี่ยไม่เข้าใจกันในการจะสกัดนะครับเลยกลายเป็นว่าสตอยโควิดคืนหลังแล้วเป็นสุรชาติเนี่ยที่เก็บบอลในกรอบแล้วก็ไปฉกไปยิงได้เลยนะครับลูกนี้ ก็เด้งฉัตรชัยเข้าอีกแล้วนะครับด้วยความที่บอลมันก็ แบบฉลับหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ไม่ทันตั้งตัวด้วยก็เลยโดนไปอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็น สองสอง นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกแบบสุดมันเลยนะครับถือว่ามีสี่ประตูที่เกิดขึ้นโดยภาพรวมเนี่ยผมมองว่าเกมรับเนี่ยไม่มีความไม่เนียบทั้งคู่นะครับ บี จี ก็บอกไปคร่าวๆแล้วว่าตรงฝั่งซ้ายนะครับส่วนทางบุรีรัมย์เนี่ยวันนี้ก็ในการเล่นรายการ ช้อปปี้คัพเนี่ยทางเคนเนตดูกาวนะครับก็จะไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมาเกมกับสลังงอก็เป็นแบบนั้นนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสของเอบิซ่านะครับที่ได้ลงผมก็มองว่ายังดูธรรมดาไปแล้วก็การขาด game time หรือเวลาลงสนามของเจ้าตัวเนี่ยดูจะทำให้การสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมก็จะเป็นโคมยองซอกหรือเคอร์ติสกูดก็ตามเนี่ยดูค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจกันนะครับอย่างลูกที่เสียเนี่ยชัดเจนกับสตอยโควิดทางฝั่งขวานะครับว่า ไม่สามารถสื่อสารให้เข้าใจกันได้จากการที่ขาดการลงเล่นด้วยกันอย่างสม่ำเสมอนะครับก็เลยเนี่ยเป็นจังหวะที่เกมรับบุรีรัมย์ผมมองว่าวันนี้ก็ไม่ได้แบบเนียบขนาดนั้นนะครับเหมือนกับ บี จี เลยเลยเนี่ยกลายเป็นว่าครึ่งแรกเนี่ยมันมากนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงอื่นเนี่ยผมมันสู้กันค่อนข้างสนุกเลยนะครับ อ่ะครึ่งแรกก็จบไป สองสอง ส่วนครึ่งเวลาหลังลงมานะครับเกมก็ยังเข้มข้นต่อเนื่องนะครับแต่จะมีความรัดกุมมากขึ้นสำหรับทั้งสองทีมเพราะว่า ด้วยการที่มันแบบเกมรับไม่แน่นทั้งคู่อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่มีใครอยากแบบโดนอีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับบุรีรัมย์ลงครึ่งหลังมาเนี่ยก็ส่งขันเกมรับมาแน่นมากขึ้นมีพรรษาลงมาอ่ะตรงนี้อาจจะไม่ได้เป็นการตั้งใจอยากจะขันสักเท่าไหร่นะเพราะว่า โคมายังซอกก็เจ็บไปอีกนะครับในความที่ไว้ใจไม่ได้อยู่แล้วในครึ่งเวลาแรกทั้งหมดโดยนี้ก็เนี่ย พรรษาลงมาครึ่งหลังนะครับ ก็พอโอเคขึ้นมานะครับเกมรับ แล้วก็มีชินภัทรเนี่ยลงมาด้วยถือว่าเกมรับก็ดูดีขึ้นตามลำดับนะครับบอกว่าวิธีการเล่นเนี่ยไม่ได้แบบบู๊เหมือนในครึ่งแรกแล้วนะครับแต่ก็ยังมีโอกาสมาเรื่อยสำหรับทั้งคู่นะครับถือว่าเป็นเกมที่เนี่ย แม้ว่าจะเล่นพยายามจะรัดกุมกันเท่าไหร่นะแต่โอกาสยังมาเรื่อยๆเลยโดยเล่นไปมาครึ่งหลังเนี่ยผมว่า บี จี บี จี มีโอกาสมากกว่านะครับฉัตรชัยเนี่ยออกแรงไปสามเซฟเลยนะครับแต่ก็เสียวๆอยู่ทุกลูกเหมือนกันในการเซฟนะครับเพราะว่าแบบกระชอกเรื่อยๆสำหรับฉัตรชัยนะครับแต่ยังดีที่อ่ะมีความ บอลไม่หลุดมากเกินไปเหมือนในช่วงครึ่งครึ่งแรกแล้วนะครับที่แบบปัดแล้วออกโหเข้าประตูหมดเลยนะครับอย่างครึ่งหลังเนี่ยโอเคขึ้นนะครับในการเซฟก็ เอาอยู่ นะครับส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยวันนี้รู้สึกว่าเกมรุกค่อนข้างที่จะ drop ๆลงไปเหมือนกันไม่รู้ว่าจากสภาพความเหนื่อยล้าหรืออะไรก็ตามแต่นะครับอย่างวันนี้สุพนัทในช่วงท้ายๆเนี่ยผมว่าก็เพื่อนๆพยายามจะฝากบอลมาให้ทางฝั่งนั้นก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ดูจะเร่งไม่ค่อยขึ้นในวันนี้นะครับอย่างสำรองลงมาพยายามไปยกระดับแบบโรเบิร์ตซูอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่ในวันนี้นะครับเหมือนกับว่ามิติผมว่ามันพยายามจะเล่นแนวลึกแหละครับแต่พื้นที่ด้านข้างก็อย่างที่บอกไปในฤดูกาลที่ของบุรีรัมย์เนี่ยว่าการที่ปล่อยทาบินัสแล้วก็คูออกไปเนี่ยยังไม่สามารถยกระดับมาได้เลยวิงแบ็กตรงนี้เป็นจุดที่ผม กล่าวมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสลักแพตตินามาสตอยโควิดหรือแซนดี้วอลเนี่ยอยู่ในช่วงที่ยังปรับอยู่เรื่อยๆนะครับผมมองว่าก็ยังไม่ได้แบบ support ตรงนี้กับเกมตรงกลางได้ดีในการจะไปบุกนะครับเลยนั่นแหละครับมันก็ตื้อๆจันๆไปจบเกมนะครับเลยเป็นว่าจนจบนะครับครึ่งหลังเนี่ยก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับแต่ถือว่าเป็นเกมที่มันเลยนะครับแล้วก็ความจริงมีลุ้นจุดโทษกันฝั่งละทีด้วยนะครับอย่างทางฝั่ง บี จี เนี่ยก็เกือบได้แต่น่าเสียดายที่ บอลตรงนั้นอะ ทำไม่ผิดน่าจะเป็นจังหวะล้ำหน้าก่อนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับส่วนทางบุรีรัมย์เนี่ยก็ มียิงลูกหนึ่งเข้าไปของเขาสิทธิ์ที่ไปโดนแขนของฉัตรมงคลถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ก็น่าเสียดายที่พอไปดู วี อาร์ แล้วหลังแล้วเนี่ยก็ก็ไม่ได้โดนแขนจริงๆโดนเป็นสีข้างลำตัวแทนนะครับก็เลยอดได้จุดโทษไปสำหรับทั้งคู่นะครับไม่งั้นก็อาจจะเป็นประตูชัยก็เป็นได้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นว่าจบสกอร์ในครึ่งแรกนะครับ สองสอง ไปแบบเดือดๆนะครับก็ถือว่าอ่ะเกมวันนี้ผมว่าก็สมเหตุสมผลในการได้ผลเสมอไปแล้วในเกมทั้งคู่นี้นะครับ โดยรวมเนี่ยผมว่าเด่นๆหลายคนในวันนี้นะครับอย่าง บี จี เนี่ยผมชอบฉัตรมงคลนะครับกลับมาเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยในอนาคตในลีกต่างๆเนี่ยว่าถ้ามีลุ้นจะเบียดนะในแผน สี่สามสาม แบบนี้ ผมคิดว่าเกมมันดูแน่นกว่าเดิมพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยในหมากนี้นะครับว่าทางโค้ชสุภชัยเนี่ยเขาจะไปปรับยังไงกันต่อหรือเปล่านะครับ อย่างคนอื่นๆนะครับชนาทิพย์อย่างนี้ตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับนอตซึดะก็โอเค สุรชาติก็วันนี้ ก่อนเกมก็อาจจะแบบแฟนๆอาจสงสัยว่าอายุเกือบสี่สิบได้ลงครับเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ยิงเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็ดูโอเคไปหมดในวันนี้นะครับแต่เกมรับเนี่ยเป็นจุดที่ต้องปรับอยู่เหมือนเดิมข้างหน้าก็โดอียังรู้สึกว่าธรรมดาไปหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องคือตัวเลือกเยอะแหละครับข้างหน้าเดี๋ยวก็คงมีการ rotation ได้ในอนาคตนะครับเจริญศักดิ์เอกนิษฐ์ศิวกรแล้วแต่ฟอร์มไปนะครับในฝั่ง บี จี ก็ประมาณนี้ส่วนบุรีรัมย์ก็ วันนี้ตรงกลางใช้ได้นะครับเกมรุกอาจจะ drop กว่าปกติไปหน่อยนะครับ แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่มันจะมีเกมแบบ เขาเรียกว่า drop drop down down ลงไปบ้างนะครับเพราะว่ามันเตะถี่ในช่วงนี้เดี๋ยวก็คงจะเรียกฟอร์มได้เรื่อยๆอยู่นะครับมามาหายอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยว rotation ด้วย ก็น่าจะดีขึ้นนะครับส่วนทางวิงแบ็กสองข้างเนี่ยก็คิดว่าน่าจะต้องปรับนะครับศศลักษณ์ครึ่งแรกเนี่ยโอเคแต่ครึ่งหลังก็บทบาทน้อยไปหน่อยนะครับคือเหมือนกับพยายามจะเน้นขึ้นทางสุพนัททางขวากับสตอยโควิดแต่ก็นั่นแหละครับตัดภาพมาทางฝั่งสตอยโควิดเนี่ยคือครึ่งแรกในช่วงที่เปิดแรกๆเนี่ยพอได้นะครับแต่พอเล่นไปเล่นมาแล้วเนี่ยก็เกมรับมีปัญหาแล้วก็ไปมาเหมือนกับเรื่องของอารมณ์เจ้าตัวเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะร้อนกับเกมมากเกินไปนะครับเหมือนกับเล่นแล้วก็เครียดแล้วมาเนี้ย นะครับเพราะว่าปกติผมคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยมาจากการที่เจ้าตัวโดนถอดชื่อจากในลีกมานะครับเลยทำให้แบบมีเรื่องของอารมณ์มาเกี่ยวข้องแล้วก็ พอโอกาสน้อยเนี่ยก็ทำให้แบบเครียดในการเค้นฟอร์มอย่างเงี้ยนะครับพยายามจะเก่งตั้งใจเกินไปอย่างเงี้ย นะครับสตอยโควิดในหลายเกมหลังๆเนี่ยเริ่มจะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับว่าเล่นแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนี่ยเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ค่อยจบแล้วก็มักจะเสียใบเหลืองบ่อยๆนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เสีย ก็นั่นแหละครับพอเปลี่ยนข้างหลังมาเป็นมิกกี้ปฐมพลลงมาก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่เนี่ยก็ต้อง แก้กันต่อไปในวิงแบ็กของบุรีรัมย์นะครับการขาดยอนคูไปเนี่ยมันก็เป็นมิติที่ถือว่า หายไปเยอะพอสมควรนะครับกับ part ของเกมรุกเนี่ยยังไม่ได้มาต่อเนื่องเหมือนกับตอนเป็นคูจริงๆแม้แต่แซนดี้วอลก็ตามนะครับที่เหมือนกับว่าเติมช่วงหลังมามีประตูบ้างแล้วก็จริงแต่ มันก็ยังไม่เท่าคูตอนที่แบบสุดๆจริงๆนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ยังต้องปรับอยู่ส่วนเกมรับเนี่ยถือว่าเป็นจุดน่าสนใจเลยนะครับหลังจากนี้เพราะว่าทางบุรีรัมย์กลายว่าออกสตาร์ทมาในสองเกมช้อปปี้เนี่ยยังไม่ชนะใครแล้วก็เสมอไปสองนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยถือว่า เดือดเลยถ้าพอเป็นสถานการณ์อย่างนี้นะครับเพราะสลังงอกับ บี จี ก็จะแต้มเท่ากันที่สี่อยู่ตอนนี้นะครับสี่คะแนน เนี่ยทีนี้ หลังนี้เดี๋ยว บี จี ก็ต้องไปวัดกับทางสลังงอโดยตรงนะครับส่วนบุรีรัมย์ก็คู่แข่งที่น่าจะยากที่สุดที่เหลืออยู่คงเป็นกงอันฮานอยจากเวียดนามนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นน่าสนใจเลยนะครับโปรแกรมหลังเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันมี เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับว่าโอ้โหเดี๋ยวเกมรับเนี่ยตรงนี้มีปัญหาของบุรีรัมย์นะครับแล้วโฟกัสหลายถ้วยอย่างเงี้ยมีโอกาสเหมือนกันว่าจะหลุดสักถ้วยหรือเปล่านะครับหรือว่าเดี๋ยวด้วยความเป็นบุรีรัมย์นะครับว่า จะแก้จนได้นะครับว่าเดี๋ยวอุดตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ เร่งเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่วันนี้คือเหตุจากที่เห็นก็ดูแผลพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะภาพรวมวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หากใครฟังมาจนถึงนี้แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะครับขอบคุณทุกคนด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Tonklababall นำคลิปต่อไปด้วยนะครับหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ช่องทางด้านล่างเลยนะครับก็คลิปนี้นะครับเวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ